สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กองปราบบุกรวบยกแก๊ง ปลอมสลากขึ้นเงินรางวัล วันที่ 1 มีนาคม 2564 ที่กองบังคับการปราบปรามหรือบกป.พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่ม ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม หรือผบกป.เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้สั่งการให้พันตำรวจเอกปทักษ์ขวัญนา ผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปราบปราม พร้อมด้วยพันตำรวจโทมนูญแก้วกำ รองผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปราบปราม และพันตำรวจโทอภิชนขันกาสารวัตรกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามนำกำลังเข้าทำการจับกุมนายทองอินขอสงวนนามสกุลอายุ 59 ปี นายสราวุธขอสงวนนามสกุลอายุ 23 ปี และนางสาวสุภาพรขอสงวนนามสกุลอายุ 20 ปี ตามหมายจับศาลจังหวัดหล่มสักที่ 22-23/2564 ลงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 64 ข้อหาปลอมเอกสารสิทธิและใช้เอกสารสิทธิปลอม และฉ้อโกงทรัพย์ โดยจับกุมนายทองอินได้ในพื้นที่หมู่ที่ 9 หมู่บ้านชลเทศอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนนายสราวุธจับกุมได้ที่พื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี และนางสาวสุภาพรจับกุมได้ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีพ่อค้ารับซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในตลาดหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ถูกคนร้าย2คนนำสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอมมาขอขึ้นเงินรางวัลสูญไปเกือบแสนบาท โดยคนร้ายรายแรกมาขอขึ้นเงินสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 5 วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 จำนวน 2 ใบ คนที่ 2 มาขอขึ้นเงินรางวัลที่ 4 อีก 1 ใบ เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นของทำปลอม ผู้เสียหายจึงเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรหล่มสัก ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้สืบสวนเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายกลุ่มนี้ จนทราบพื้นที่หลบหนีก่อนเข้าจับกุมได้ดังกล่าว จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง 3 คนให้การยอมรับสารภาพว่าได้ทำการปลอมสลากแล้วนำไปขอขึ้นเงินกับผู้เสียหายจริง ส่วนวิธีการก็คือ พวกตนจะไปซื้อสลากที่กำลังจะออกไว้หลายๆฉบับ หลังจากที่เลขรางวัลออกมาแล้ว ก็จะนำสลากที่มีเลขใกล้เคียงกับที่ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัว รางวัลที่ 4 หรือรางวัลที่ 5 มาขูดลบเลขจริงออก จากนั้นก็นำเลขที่ถูกรางวัลมาแปะติดทับ รวมทั้งยังมีการปลอม QR Code โดยทำการขูดติดแปะทับลงไปอีก นอกจากนี้ผู้ต้องหายังให้การอีกด้วยว่า ก่อนจะลงมือพวกตนจะนัดหมายรวมกลุ่มกัน ตระเวนไปตามร้านรับซื้อเลขรางวัลในต่างจังหวัด เพื่อนำสลากที่ปลอมขึ้นมาไปขึ้นเงินรางวัล โดยจะดูตามร้านที่มีผู้สูงอายุ เพราะจะตรวจสอบด้วยสายตาได้ไม่ดีทำให้ไม่พบจุดแก้ไข ที่ผ่านมาพวกตนก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง ทั่วพื้นที่ภาคเหนือ ส่วนที่เน้นไปทางรางวัลเล็กๆ ที่มียอดเงินรางวัลไม่มาก ก็เพราะแต่ละครั้งจะมีผู้ถูกรางวัลเยอะ จนเหยื่อหลงเชื่อได้ง่าย หลังการสอบสวนจึงนำผู้ต้องหาส่งสถานีตำรวจภูธรหล่มสัก และสถานีตำรวจภูธรวังน้ำคูจังหวัดพิษณุโลกดำเนินคดีต่อไป ทั้งนี้กองปราบบุกรวบยกแก๊ง ปลอมสลากขึ้นเงินรางวัล เปิดสารภาพสิ้นแฉกลโกง หลังรู้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ระบุเลือกรางวัลเล็กจะได้ไม่ชวนสงสัย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ